วัสดีค่ะลูกค้าค่ะ มองไม่ทันใช่ไหมอ่ะให้อีกรอบหนึ่งฟึบฟึบสำหรับลูกค้าที่จะมาร้านคิ้วโหงวเฮ้งสวยแซ่บเวอร์นะคะ สังเกตขวามือร้านอีฟแอมยาและป้ายนะคะ หลังจากนั้นให้เดินตรงมานะคะ เข้ามาในร้านได้เลย เราอยู่ขวามือนะบ้านเลขที่ หกสามเก้าทับสิบห้า นะคะ เข้าผิดบ้านเด้อลูกค้าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเอาเด้อ และนี่คือบรรยากาศหน้าร้านจะมีป้ายไฟแบบนี้คือเด่นมากแม่แล้วก็หน้าร้านของเรานะก็จะมีป้ายอันไหนลองเข้าไปดูนิดนึงสวัสดีค่ะจะอ้าวไม่มีใครอยู่อ่ะเราแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นถ้วยรางวัลสดๆร้อนๆเลยค่ะ ที่เราไปประกวดมาแล้วก็ได้เยอะมากเหนือความคาดหมายเลยค่ะอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะตึกแม่อย่าไปผิดตึกนะขอย้ำเลยอย่าไปผิดตึก ถ้าไม่รู้ก็โทรหาน้องแอดมินได้เลยจ้ะ อุ้ยร้านใหม่สวยจังเลยค่ะอ่ะไหนลองเข้าไปอีกรอบสองสิสวัสดีค่ะแอดมินมาสักคิ้วค่ะจองไว้ไหมคะอ๋อเปล่าค่ะที่จะมาถ่ายบรรยากาศร้านเฉยๆอ้าวทำไมต้องทำเสียงงั้นด้วยบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะตกแต่งเพื่อลูกค้าสุดพิเศษของลูกค้า introvert นะคะที่แอบมาถ่ายรูปสามารถถ่ายรูปในห้องน้ำได้เลยอาชูสองนิ้วอาซาลาเฮโยหน่อยยินดีต้อนรับค่ะลูกค้าไหนซ้อมหน่อยสิอ่ะไปดูย่องไปดูชั้นสองกันบ้างนะคะ ระหว่างทางก็จะมีผลงานศิลปะที่เข้ากับไลฟ์สไตล์อาจารย์ก๊อฟมากๆหลังเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะว่าชั้นสองของเราอ่ะเป็นยังไงบ้างเนาะแบบ วี ไอ พี สุดเลยอ่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นของรางวัลของเราเยอะมากๆนี่ยังไม่หมดนะคะร้านเราเนี่ยเปิดมาทั้งหมด สิบสี่ ปีแล้วนะคะ นอกจากอาจารย์แล้วบอกได้เลยว่าทีมงานของเราเชี่ยวชาญทุกท่านเลยค่ะ ค่ะลงมาที่ชั้นหนึ่งของเรานะคะ ช่างอ้อยกำลังทำสวยลูกค้าของเราอยู่ค่ะ ส่วนนี่ใครอ่ะอ่ะใครเป็น เอฟ ซี ช่างน้ำหวานนะ เสียขออนุญาตมาอีกมุมหนึ่งสอดแนมใส่ใจนิดนึงนะ คนไทยชอบใส่ใจอ่ะเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ อันนี้นะคะอาจารย์ก๊อฟก็กำลังสักคิ้วให้ลูกค้าอยู่นะคะ สำหรับท่านใดที่คิ้วปิงคิ้วร้านเรารับแก้ทุกเคสเลยนะคะ มาปรึกษาแอดมินก่อนได้เลยเรียกได้ว่าบริการลบคิ้วมากนอกจากนี้เรายังมีไลฟ์สดกันทุกวันยังไงฝากติดตามร้านภัสร์คิ้วโหงวเฮ้งสวยแซ่บเวอร์ไว้ในดวงใจของลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะพิมพีกทมบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ
เดี๋ยวดิ อ่ะสาม